เนื่องในวาระครบ 50 วันปัญญาสมวารแห่งการเสด็จสวรรคต วัดปทุมคงคาราชวรวิหาร จัดพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่วัดปทุมคงคาราชวรวิหาร เขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดปทุมคงคาราชวรวิหาร เป็นประธานสงฆ์ในพิธีบำเพ็ญกุศล ปัญญาสมวารครบ 50 วัน อุทิศถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีคุณมาลีจิวราชเป็นประธานฝ่ายฆราวาส
พร้อมกันนี้ คุณสาธิป เสรีนนท์ชัย นำพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า
ผู้อำนวยการสถานศึกษา ดร.พลอยการ พึ่งเพียร ผู้อำนวยการโรงเรียนฤทธิยวรรณาลัย 2 นายประวิทย์มิ่งขวัญ ผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการญาณเวศ นายราชันทิพยโสตผู้อำนวยการโรงเรียนศึกษานารีวิทยา นายเทพพรอาจเวช ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ นางสุภัตราชัยเมือง ผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมคงคา นางสาวพัชรมนหมวดนุ่ม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดปทุมคงคา นางสาวสิริรัตน์พลเสน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดลาดปลาเค้า ตลอดจนข้าราชการเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตสัมพันธวงศ์ร่วมในพิธี ทั้งนี้ด้วยคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2568 เห็นชอบในการจัดพิธีบำเพ็ญกุศล และแสดงความอาลัย ประกอบทั้งมหาเถรสมาคม มีมติพิเศษที่ 7/2568 เรื่องแนวทางการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล เพื่ออุทิศถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยให้คณะสงฆ์และวัดทุกวัดทั่วราชอาณาจักร และวัดไทยในต่างประเทศ ดำเนินการตามมติมหาเถรสมาคม จัดพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระพุทธมนต์หรือสวดพระอภิธรรม อุทิศถวายพระราชกุศล ตามเวลาที่เหมาะสมของแต่ละวัดและแต่ละชุมชน เป็นเวลา 30 วัน นับตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคม 2568 ตลอดจนประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทาน อุทิศถวายพระราชกุศล เมื่อเสด็จสวรรคตครบสัตตมวาร 7 วัน ปัณรสมวาร 15 วัน ปัญญาสมวาร 50 วัน และสัตตมวาร 100 วัน การนี้พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดปทุมคงคาราชวรวิหาร จึงนำคณะสงฆ์ตลอดจนศิษยานุศิษย์วัดปทุมคงคา และประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมจัดพิธีบำเพ็ญกุศลปัญญาสมวาร ครบ 50 วัน เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล ทั้งยังร่วมแสดงความอาลัย และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยพร้อมเพรียงกัน